ฮัมใหญ่แค่ไหน AB Clinic ไม่เคยกลัวจ้า
ก็ฐานจมูกของคุณแพรวเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ปลายค่อนข้างกลมนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญมองมาเราจะรู้สึกว่าปลายเขาดูตกนิดนึง คุณแพรวเนี่ยอยากปรับบุคลิกภาพให้ดูหน้าดูหวานขึ้น ดู slope ปลายพุ่งหน้าชวนพูดชวนคุยเพิ่มมากขึ้น คุณหมอพูดถูกนะครับ คนไข้เนี่ยจมูกค่อนข้างใหญ่ฐานกว้างปลายตกงุ้มนะครับ คนไข้บอกว่าขอจมูกเรียวๆแหลมๆหน่อยได้ไหมคะคุณหมอคุณหมอจัดให้ครับ เวลาที่เราวางซิลิโคนคุณหมอจะวางประมาณตาสองชั้นสูงแค่นี้นะครับ เลยขึ้นมานี้ไม่มีซิลิโคนนะครับ รอยที่เห็นตรงนี้คือรอยตอกฐานทั้งหมดเหมือนกันกับ 3,000 เคสของคุณหมอที่ผ่านมาครับ รอยตรงนี้ก็เป็นรอยตอกฐานเหมือนกันครับ จมูกจริงของคนไข้เมื่อยุบบวม 1 เดือนข้างหน้าจะเหลืออยู่แค่นี้ครับ นี่คือจมูกจริงของคนไข้เมื่อยุบบวม 1 เดือนข้างหน้าจะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เนินด้านข้างหายไปหมดเลย เนินด้านข้างหายไปหมดเลยครับ คุณหมอเย็บอินเตอร์โดมรองปลายด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมให้กับคนไข้สร้างความละมุนให้กับใบหน้าให้ปลายจมูกดูเรียวแหลมเล็กลงนะครับ อยากรู้ว่าหวานละมุนแค่ไหนคนไข้เอียงด้านข้าง พอเอียงด้านข้างขึ้นมา นี่คือติดใหญ่ติดบวมสัก 10%นะครับคนไข้นะ ของจริงนะครับ คนไข้จะมีความ slope ตรงปลายจะตกลงนิดนึงครับคนไข้ อีกด้านหนึ่งครับคนไข้ หัวตาคุณหมอให้สูงขึ้นประมาณนึงไม่ได้สูงมากเกินไปครับ เดี๋ยวหน้าจะไม่หวานครับ มีความแอ่นความโค้งสะบัดตรงปลายขึ้นแบบนี้นะครับ
เอาล่ะ เป็นยังไง สวยไหมจ้า ฝาก AB Clinic ด้วยนะจ๊ะ